สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft Mod Skibidi Toilet อีกแล้วนะคะ ซึ่งใน mod นี้นะคะ มันจะเป็น mod ของ Fanmade และ TELURMAN เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีตัวไหนกันบ้าง และนี่ก็คือหน้าตาของ mod ไข่ spawn ของเขาค่ะ ตัว Fanmade ตัวแรกนะคะ จะเป็น Red Shirt Camera Man เดี๋ยวเรามาดูโมเดลของเขากันก่อนเนาะ บางตัวเนี่ยจะมีท่าตุยนะคะ
อุ้ยชุดเขาหล่อจุงเบยเขาถืออะไรมาด้วยน่ะ
มันจะเป็นรีโมทคอนโทรลอะไรสักอย่าง
เอาไว้เปิดทีวีเหรอ
เป็นอาวุธ
เฮ้ยยิงเลเซอร์ได้ด้วย
ยิงรังสีเลเซอร์สีเขียวออกมาได้ด้วยนะ
โอ้ยิงทีเดียวโถส้วมตุยเลย
น่าจะเป็นอาวุธที่รุนแรงใช้ได้แล้วแหละ
โอ้โห one turn kill โหดเวอร์
ตอนแรกคิดว่าเขาถือมือถือนะ <laughs> แต่ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือ มันน่าจะเป็นอาวุธที่เป็นพวกรีโมทคอนโทรลมากกว่า
ถ้าจะเจ๋งขนาดนี้ขอยืมเปลี่ยนช่องทีวีหน่อยดิ
อ๋อ ไม่น่าเปลี่ยนนะดูดิ <laughs> มันเหมือนจะเป็นคล้ายๆกับปืนรังสีอะไรสักอย่าง
กดทีเดียวทีวีพังเลยนะ
หรือว่าปืนเลเซอร์นี่แหละ นี่เลย ลองให้สู้กับบอสดิ โอ้โห ถ้าสู้ไม่ได้ก็ตุย
เอาไม่นะเป็นชิ้นๆเลย
แล้วถ้าตุยของเขามันก็จะแยกชิ้นส่วนออกมาแบบนี้นั่นแหละ ต่อไปก็จะเป็น Upgrade Cameraman ตัวนี้ก็จะถือปืนนะคะ
ว้าว อย่างเท่เลยมีหูฟังด้วยเหรอ
แต่ว่ามันจะเป็นปืนเลเซอร์ โอ้โห ปืนหรือลำแสงกัน
โอ้โหยิงเป็นแท่งเลยโอ้โหยิงกับ Star Wars
ลำแสงเลเซอร์นี่แบบว่าลูกเบ้อเร่อเลยนะเส้นใหญ่มากเลยดูดิ
โหดเกินนะเนี่ย ตุ้มตำตุ้มตำ
ถ้ามีหลายๆตัวนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ดูดิ พวกโถส้วมนี่กดชักโครกหายไปหมดเลย แล้วก็ตัวต่อไปค่ะจะเป็น Parker Cameraman ตัวนี้ก็จะเป็น fan-made ค่ะ เขาก็จะถือไม้ดูดซ่วมที่แบบว่าประดับประดาไปด้วยหนามแหลมคมนะคะ แต่ว่ามันจะอันใหญ่ไปหน่อยดูดิ จะใหญ่ไปไหนเนี่ย <laughs> แล้วก็ง้างง้างแล้วก็ทุบ
ถ้าทางไม่ดูดซ่วมเขาจะหนักมากในง้างนานนาน
เดี๋ยวเราดูเขาตีนะ
นี่แทงได้ด้วยนะ
ทั้งกระทุ้งทั้งตีเลย กลัวส้วมตัน <laughs> โอ้โหเวลาจะทุบนี่ต้องใช้สองมือเลยนะ นี่เลยให้ลองสู้กับบอสเขาจะมีท่าตุยด้วยนะ
เอาหงายเงือบโอ้โหไปชิ้นๆเลยปักเกอร์แมนไม
ขาดค่รึ่งตัวเลยอ่ะ เห็นพวกสายไฟเลยนะ
น่าสงสารจุง
ต่อไปก็จะเป็น Dark Speaker Man ตัวนี้ก็เป็น fan-made เหมือนกัน โอ้โห เหมือนกับว่าเขาถือหอกสั้นหรือเปล่า เอ้ย แล้วมืออีกข้างหนึ่งก็จะถือมีดสั้นนะ แล้วดูท่าการต่อสู้ของเขา เอาหอกแทงมีการควงด้วย ควงหอกได้ด้วย
โอ้โหมีทั้งหอกมีทั้งมีดนะ
เอามีดจิ้มได้ด้วยนะ นี่เขายังมีท่าแบบกระโดดตีลังกาม้วนหลังไปแทงได้ด้วย
ว้าวอย่างเท่เลย
เขาบอกว่าท่าเยอะท่าเยอะ <laughs> ถือว่าเป็นตัวตึงตัวหนึ่งของ Cameraman เลยนะนี่ดูท่าควงสว่านของเขาสักก่อน แต่ว่าตัวเล็กยังไงก็แพ้บอสอยู่ดีนั่นแหละ บอสมันก็พยายามจะยิงไงยิงไม่โดน <laughs> นี่ท่าตุย ท่าตุยของเขาดูดิ ขาดครึ่งตัวเหมือนกันเลยนะ
เอาน่าสงสารจังเลยอะตุยเหมือนในซีรีส์เลย
ดูดิสายไฟขาดครึ่งเลยอะซึ่งบางตัวเนี่ยมันก็จะเหมือนในโมเดลของ Official เลยนะ แล้วตัวต่อไปก็จะเป็น Baseball Bat Speaker Man ตัวนี้ก็จะแบบเป็น Speaker Man นะคะ แต่ว่าเขาจะถืออาวุธเป็นไม้เบสบอลนะคะ แล้วก็ประดับไปด้วยหนามแหลมคม เอาไว้ทุบไปเจ้าพวก Skibidi Toilet แบบนี้
โอ้โหแล้วทำไมเขาต้องเต้นด้วยเนี่ย <laughs> ท่าเขาฮามากเลย
โป๊กโป๊กโป๊ก ก็มีดนตรีในหัวใจทำไงได้อะไปแล้ว ไปแล้ว
นี่โชว์เอวพริ้วพริ้วขนาดนี้เจ้าโถส้วมตีไม่ได้หรอกนะ
อะไรจะโหดขนาดนั้น หลังจากที่เขาตีเสร็จก็ให้เขามาสู้กับบอสต่อนะ
อ้าวเฮ้ย
นี่ท่าตุยของเขานอนคว่ำหน้า
โอ้ยเป็นชิ้นเลยอ่ะ
โอ้สายไฟขาดเลยดูดิ
นั่นไม่ใช่เลือดนะนั่นไฟช็อต
ใช่เหมือนระบบไฟมันช็อตออกมาเลยนะ น้ำมันเครื่องมันไหลออกมาเนาะโอ้ยน่าสงสารจุง แล้วตัวต่อไปค่ะจะเป็น Drill Baseball Bat Speaker Man ตัวนี้เขามีไม้เบสบอลมาสองมือเลยนะสองอันเลย ทุบคู่ <laughs> นี่มาแบบว่าสู้แบบอาวุธคู่นะคะ
ทุบเป็นตะบองคู่ อันนี้มายังโหดนะอันนี้ไม่เต้นด้วย
อันนี้ไม่ควงนะ
อ้าวเฮ้ยโดนลุมแล้ว
ไม่ควงกระบอง
เฮ้ยแย่แล้วโดนลุมไม่ได้ตีเลย
ตีไม่ทันตีไม่ทัน
ตีไม่ถึงนั่นไง
วืดวืด เฮ้ยแต่แม่นอยู่นะดูดิตีแรงอยู่ พวกส้วมตัวเล็กเนี่ยสู้ไม่ได้แล้วแหละ แล้วตัวต่อไปค่ะ มันชื่อว่า DJ Man Upgrade เขาน่าจะเป็นบอสตัวนี้แหละโอ้โห
โอ้โหอะไรบ้างนะเต็มไปหมดเลย
อัปเกรดแต่ว่าก็ยังสู้พวก Titan Cameraman ไม่ได้หรอกนะเฮ้ยดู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 มันเอาปืนออกมา นี่มีติดตั้งอาวุธปืนเลเซอร์มาตั้ง4กระบอกเลยนะ
งั้นเจอนี่หน่อยเอา Big TV Man ไปโอ้โห
ไม่น่าจะถึงนะ
ทีเดียวตุยเย่เลย
ต้องเอาลูกพี่ TV Man มาอีกทีนะ
ถ้าอย่างนั้นต้องไถท่านเลยลุยเลยอ้าวเฮ้ยหงายเงิบ
ดูท่าตุยดิ นี่ DJ Skibidi Toilet ดูท่าตุยของมัน ลำโพง cinema เนี่ยกระเด็นออกมาเลยนะ
หล่นเกลือเลยยืมไปใช้บ้างได้ไหมเนี่ย
แล้วตัวโถส้วมของมันเนี่ยก็กระเด็นออกมาข้างๆนี่แหละ ตัวต่อไปค่ะจะเป็น Metal Skibidi Toilet จะเป็นโถส้วมเหล็กนะคะอ๋อคล้ายๆกับว่าโถส้วมมันทำมาจากเหล็กอะเนาะ โอ้โหยังกับกอเหล็ก แต่ยังไงก็ถ้าโดนกดชักโครกยังไงในก็ตุยอยู่ดีนะ ไม่เลย มาลองดิ เหมือนตัวนี้เราเคยเห็นมันสู้ไปแล้วนะ ยังไงยังไงมันก็สู้ยาก เอาลูกพี่ออกมาช่วย
อ้าวเฮ้ยงานงอกแล้วนี่จะสู้ยังไงนะเนี่ย
นี่ไงสู้แบบนี้ Big TV Man ตัวนี้ก็เป็นตัว fan-made เหมือนกันนะ มันก็จะคล้ายๆของ Tailor มาเลยแหละ
ต้องลุมเยอะๆลุมเยอะๆ
เอา กลับมาดูฝั่งนี้เขาโดนลุมเฉย เอ้ยอย่าเพิ่งลุมมองไม่เห็น <laughs> ต่อไปจะเป็น Zombie Mutant Skibidi Toilet ตัวนี้อย่าบอกนะว่าเดี๋ยวกันนะ ฟันผุเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่ฟันผุ อันนี้คือแบบคล้ายๆกับเขาเอากระดูกชิ้นส่วนน่ะ เอามาประติดประต่อเป็นเกาะข้างบนโถส้วมมันกลายเป็นพวกซอมบี้ไปแล้วอ่ะ
เหมือนเขาโดนกัดคอเลยเนาะ
มันก็จะเป็นลักษณะแบบว่าเป็นซี่โครงซี่โครงแบบนี้นะ ตอนแรกคิดว่าฟันนะ
เอ้า ไม่ได้ตีอะไรตีไม่ถึงอ่ะ
เอาบอกแล้วว่าทีวีมันโหด แถมเป็นหน้าจอฟุ้งฟิ้งสีชมพูด้วยนะ
เอาตุยเย่เรียบร้อยไม
มีท่าตุยด้วยนะ
่
เจ้าพวก Mutant Zombie Skibidi เนี่ย
นอนปิดหน้าทำไมอ่ะ
เขาจะเอามือปิดหน้าตัวเองนะ แพ้แสงแดดไง บอกแล้วให้ทาครีมกันแดดเยอะๆ ต่อไปจะเป็น Camera Woman Camera Woman เนี่ย เขาก็จะมีอาวุธเป็นปืนอยู่ทางด้านหลังกล้องของเขาใช่ไหมเขาก็จะมีการก้มยิงเล็กน้อยนะเฮ้ยเขามาด้วยปืนคู่ทั้งสองมือ
ว้าวคนนี้อย่างเท่เลย
เขาบอกว่ารุนแรงมากเลยนะดูดิ
ยิงไปจิ้วจิ้วอย่างนี้ยิงทีสามกระบอกเลยนะ
ตายหมูเนี่ย โอ้โห เล่นสลาบคาบเลย แล้วตัวต่อไปก็คือ Speaker Woman ตัวนี้เขาก็จะมาพร้อมกับอาวุธ เดี๋ยวขอดูอาวุธกันนะ นี่เขาจะมีมีดสั้นนี่มีดกึ่งสั้นกึ่งยาวแล้วกันนะเอามาในรูปแบบของมีดคู่ เดี๋ยวเราจะให้สู้กับคาตานะก็แล้วกันนะดูเหมือนกับว่าเขาจะยังไม่สู้กัน เดี๋ยวเขาลืมไปหรือเปล่าว่าเขาเป็นอริกันอะ
เขามายืนสวยอย่างเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ลืมสู้หรือเปล่า <laughs> อุ้ยดูดิมีท่าระเบิดพลังเลยนะแต่ได้เขายังไม่ dance แล้วตัวต่อไปค่ะคือ TV Woman TV Woman เนี่ยหน้าจอเขาก็จะแบบสามารถเปลี่ยนโหมดเป็นหน้าจอสีชมพูคาวาอี้ได้นะ แล้วก็ถอดหัวได้ค่ะ นี่ตอนนี้เป็นหน้าจอสีขาวนะคะ เวลาสู้เสร็จเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนหน้าจอตัวเองเป็นหน้าคาวาอี้สีชมพูแต่ดูท่าทางเขาไม่สนใจโถส้วมที่เป็นตัวกระจอกเลยนะ
โอ้ยแค่นี้ชิวๆไม่ต้องสนใจหรอก
นี่ไงถอดหัวแล้วเปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอสีเหลืองแล้ว มันคือกระสือปะเนี่ยแล้วมันเกาะไม่ปล่อยเลย
เอ้ยเจอล็อกคอแล้วอ่ะ
ล็อกเป้าหมายไม่ปล่อยเลยอ่ะ
ล็อกติดตัวเลยดูดิ
ไปไงล่ะ ล็อกจนกว่าจะตุยใช่เปล่า แล้วเมื่อไหร่นายจะตุยเนี่ย
<laughs> น่าดินี่ต้องลุมเยอะ
อ้าว TV Man มาจากไหนเนี่ย
ๆเออน่าดิเมื่อกี้ไม่มีเลยอ่ะ
เอาเฮ้ยมันเอา TV Man ไปแล้ว
เอ้าเดี๋ยวก่อนไปทีวีแมนก่อนนั้นพูดเดียวกันไม่ใช่เหรอ
อันนั้นไม่ใช่เพื่อนกันเหรอ
เดี๋ยวก่อน
นี่ดูดิเห็นปะมันเปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอสีชมพูปั๊บหนึ่งอะหน้ามันคาวาอี้มากเลยนะดูดิ
<laughs> ตั้ง1 วิ
มีหลายตัวเยอะมันก็เอา TV Man ไปด้วยนะ เอ้าฮิวเพื่อนไปไหน
เอาไปแล้วของใส่หิ้วกลับบ้านนะ
<laughs> แล้วต่อไปคือ Very Large Arm Camera Man ตัวนี้นะคะมันจะมี jetpack อยู่ข้างหลังเนาะ แล้วเขาก็จะมีอาวุธที่เป็นปืนบาซูก้าเลเซอร์ค่ะ
โอ้โหกระบอกเบลเลอร์เลยดูดิอือหือ
ปืนท่าทางจะหนักนะ เป็นปืนกระบอกใหญ่เนาะ เวลาถือเนี่ยก็ต้องถือสองมือเลยนะแต่ว่า damage มันรุนแรงใช้ได้แล้วล่ะ ดูดิ โอ้โหทั้งยิงทั้งระเบิดตุ้มตั้ม
รุนแรงเกิน
ต่อไปจะเป็น Scientist Toilet ตัวนี้เหมือนกับว่าเราเคยเห็นแล้ว ดูท่าระเบิดพลังของเขาสักก่อน
เขาน่าจะอัปเดตพลังมาใหม่ดูสิระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย
ยังเป็นพวกแบบ Scientist Toilet ธรรมดาอยู่ ลองสู้กับ TV Woman ดิ เขาสามารถล็อกเป้าหมายได้สบายๆล่ะ
เอ้าลุงโดนล็อกแล้วนะทำไงนะ
มันเป็นบอส
เอ้ยลุงอุ้มไปแล้ว
เดี๋ยวกัน
ต่างคนต่างอุ้มไปแล้วอ่ะ
เราจะเอาพวกไททันมาสู้หรือเปล่า
กลับมาก่อน <laughs> เดี๋ยวเพิ่งไป
อันนั้นก็ทิปใหญ่เลย อันนี้ก็ถอดหัวไปล็อกเป้าหมายล็อกแค่ช่วยหน่อยล็อกแค่
โลกแท้มาตามแล้ว
นี่เลยมาเลยจักรวาลนี้พี่ก็เมบ <laughs> มาแล้วมาแล้ว เดินค่อยๆย่างไกลเข้ามาแล้ว โอ้ทีเดียวจอด
เฉาะเดียวรู้เรื่อง
โอ้มันรีบตุยไปเป้าเนี่ย ต่อไปจะเป็น Upgrade Toilet Large นี่ตัวนี้เป็นแบบว่าแบบฉบับแบบตัว Large นะคะ มันก็จะมีแบบกระบอกปืนเลเซอร์สองข้างนะ
หืมตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
ใส่แว่นตาดำมาด้วยท่าทางจะเป็นแว่นตากำลังเสียเปล่า
นี่ต้องเจอกับนี่หน่อยเอาไปเลยปักเกอร์แมนสู้เขานะ
ปักเกอร์แมนจะไหวหรือเปล่า เฮ้ยท่าทางจะไม่ไหว
โอ้โหดูแสงเลเซอร์ดิลูกมันใหญ่ขนาดนั้นจะไปไหวได้ยังไงอ่ะ
ท่าทางจะแพ้เลเซอร์ไฟเนี่ย นี่ดูเส้นเลเซอร์ซะก่อน
หงายเงือ
อะไรจะเส้นใหญ่ขนาดนั้น
หัวเราะเยาะด้วยนี่
ต่อไปก็จะเป็น Last Scientist Toilet ค่ะ ตอนนี้ก็จะตัวใหญ่ขึ้นมาเพราะว่ามันอัปเกรดแล้ว แต่ว่าก็ยังอัปเกรดไม่ขั้นสุดนะ ถ้าขั้นสุดมันจะมีแบบคล้ายๆกับพวก toxic นะคะ หรือว่าน้ำกรดเนี่ย เป็นอาวุธอีกอาวุธหนึ่งข้างๆมือของมันข้างหนึ่งอุ้ยข้างในเราสามารถเข้าไปดูได้
เฮ้ยมีเจ้าตัวเล็กควบคุมอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
อ๋อ เป็นห้องบังคับการอยู่ข้างในเหรอ
หน่อยเนี่ยเจ้าแสนที่ตัวจริงมันนั่งอยู่ข้างในทุกคนลุมเลย
แล้วเข้าพวกเราเข้าไปตะลุมบอลมันเลย <laughs> ท่าทางจะเข้าไปยากกันเนี่ยคงต้องใช้พวกไททันนะเข้าไปลุมนะ เหมือนใน Official ไง ลุมกัน3ตัวเลย เฮ้ยโหดยังไงก็แพ้ไททันน่ะ
มันเจอนี่หน่อย เจอไททันเลย
นี่ไง เอาให้เหมือนใน Official เลย
ได้เวลาแก้แค้นแล้วพวกเดียวรู้เรื่อง
เปิดหลังคามาแล้วก็ตุยเลย <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Insure Titan Speakerman Upgrade ค่ะ ตัวนี้ก็เคยเห็นแล้ว Super Hero Landing ตัวนี้ก็จะเหมือนใน TELURMAN นะคะ แต่ว่าก็จะเป็นตัว fan-made ที่เขาทำขึ้นมาอีกทีนึงค่ะ
โอ้โหเครื่องแรงเครื่องแรงเอาเฮ้ยไปไหนแล้วโอ้โหไปนู่นเลย
เดี๋ยวกันอย่าเพิ่งไป จะให้มาสู้กับบอสอีกตัวหนึ่ง <laughs> นี่เขาเจอกันแล้ว DJ Man Upgrade เดี๋ยวกันนะ นายไม่เห็นกันจริงเหรอ โอ้สายตาสั้นนะเนี่ย
นี่เจอความไวสูงนี่คริ้วคริ้วส้วมยังงงเราก็งง
โอ้โห ไม่น่าจะเป็นคู่ต่อสู้กันได้นะ เพราะว่าทีเดียวตุยเลยเนาะ อย่างว่ากระดูกเป็นคนละเบอร์กัน และตัวต่อไปค่ะ ก็คือ Titan Cameraman Upgrade ตัวนี้เราก็เคยเห็นแล้ว เขาก็จะค่อยๆ landing ลงมาแบบนี้
แล้วมีป้อมปืนที่หัวไหล่ด้วยนะอย่างเท่เลยเวอร์ชันนี้
แล้วที่มืออีกข้างหนึ่งค่ะ เขาก็จะใส่ไปคล้ายๆกับอาวุธปืนน้ำกรดเนาะ หรืออาวุธปืน toxic เนี่ยแหละ โอ้ยิงปืนจากหัวไหล่เป็นปืนเลเซอร์ เดี๋ยวเราจะให้สู้กับเจ้าพวกลูกกระจอกอยู่นะ นี่ปืนเลเซอร์อย่างยาวอ่ะ ยิงแบบยาวก็ได้ ยิงแบบกระสุนแบบสั้นก็ได้นะคะ
โอ้โหนี่มันปืนใหญ่ทำลายล้างนี่นะ
อันนี้ยังไม่ได้ใช้ปืน toxic นะนี่ไงใช้แล้วใช้แล้ว ยิงปืน toxic ออกมาเป็นน้ำกรดเลยอ่ะ
โหดเกิน
แต่มีใครโหดกว่านี้อีกไหมอ่ะ เดี๋ยวต้องดูพวก Pencil Man Pencil Woman นะว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะ แล้วตัวต่อไปค่ะ นี่เลยขาดไม่ได้ RPG Big Camera Man
โอ้โหบาซูก้าคู่ก็มา
เพราะว่าเขามีอาวุธเป็นปืนบาซูก้าคู่
ยิงเลยลุ่มเลย
นี่เดี๋ยวจะดูดิว่าเขาจะบินต่ำๆได้หรือเปล่า
ระเบิดเลยดูดิ
เขาสามารถบินต่ำๆไปยิงได้ด้วย แต่ว่าตัวนี้ก็ยังไม่ถึกเท่าไหร่นะ ถ้าแบบว่าโดนบอสลุมเนี่ยก็ไม่น่ารอดนะ
แต่พอเป็นระยะใกล้แล้วเขายิงไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ มันยิงระยะไกลไง เฮ้ยยิงได้อยู่ยิงได้อยู่
หงายเงือบ
เฮ้ยมีท่าตุย นี่คือท่าตุยของเขา ล้มแล้วคว่ำหน้าไปแล้วโอ้ไฟฟ้าช็อตด้วย
หลับสบายเลยทีเดียว
แล้วตัวต่อไปค่ะ ไมเคิลแจ็คสัน Skibidi Toilet นี่มาพร้อมกับใบเลื่อยคู่ห่วงเขาก็จะเป็นไมเคิลแจ็คสัน
ว้าว เวอร์ชันนี้เขาก็เท่นะดูสิใบเลื่อยยังหมุนใหญ่เลย
มีมีดอิโต้คู่ด้วยนะเอ้ยพร้อมแล้ว ลองไฟอยู่ดีกว่า เดี๋ยวกันนะยังไม่ทันสู้ <laughs> ลงไปนอนกองกับพื้นหมดแล้วอ่ะว้าวไมเคิลแจ็คสันเหรอต้องเจอกับไททันทีวีแมนอัปเกรด
มาแล้วล็อกเพตัวจริงชั่วเดียวรู้เรื่อง
ลูกพี่มาแล้ว ชวงเดียวรู้เรื่องเลย
ของก็โหดจริง
ก็โอเคจ้าเดี๋ยวนี้เราก็รีวิว mod fanmade ของ TELURMAN Skibidi Toilet ไปแค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ mod อัปเดตใหม่ๆแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย